อืม อ้าว มาเด้อมา เออ วันนี้ขึ้นไว <laughs> เที่ยง บ่ายโมง <chuckles> ขึ้นไวเป็นชั่วโมง <chuckles> ดูสิจะมีใครมาหรือเปล่า สายยืนหนึ่ง <chuckles> ขอบคุณกับพี่สมบัติ บอกทำไมมาขึ้นอีกตอนนี้ <chuckles> อ๋อ น้องอาชิตะนัดเจอแอบแอ้
自動車教習所。その魅力は？
วันนี้วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้นี่ อ่าส่งข้อมูลด่วน ส่งข้อมูลด่วน ตีใหญ่ วันนี้มาเร็วจัง <chuckles> พี่สมบัติ พวกไม่ พี่รันมีธุระไง วันนี้พี่รันมีธุระพี่รันเลยถึงขึ้นไว ทุกทีจะขึ้นนู่นอะบ่ายเออเที่ยงครึ่งอ่ะ ขอบคุณค่ะ เออสวัสดีจ้ะพี่รันเข้ามาวันลิงน้อยอยู่ประประเทศฟินแลนด์จ้ะอ๋อเออเออเออลิงเนาะขอบคุณมากจ้ะลิงน้อย สวัสดีจ้ะพี่รัน เช้าวันอาทิตย์ เอฟ ซี ลิงน้อยอยู่ประเทศฟินแลนด์จ้ะเรียก เรียกอืมเรียกแม่วิก็ได้นะอ๋อแม่วินะแม่วิ เมวิอ๋อเมวิ อืม เมวิเออจะได้จำได้ ถ้าเป็นตัวแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยฟินแลนด์เมวิ ขอบคุณมากจ้ะ เอาอันนี้นี่ เวลาประเทศญี่ปุ่นก็เที่ยงห้านาที บ้านเราก็น่าจะสิบโมงเหรอ บ้านเราสิบเอ็ดโมง ญี่ปุ่นสิบเอ็ดโมงห้านาที บ้านเราก็สิบเอ็ดโมงห้านาที น้องอีทสวัสดีจ้ะ น้องดวงตาสวัสดีจ้ะ มามาดิจสิทธิ์สวัสดีจ้ะ น้องดิจสิทธิ์น้องอนุวัฒน์จัดไปอ้าวน้องอนุวัฒน์จัดไป โอ้โห สบายดีเหรอสบายดี สบายดีหรือเปล่า น้องอนุวัฒน์จัดไป ช่องไปถึงไหนละ อ้าว น้องพราวใจ น้องเมวิสวัสดีจ้ะ มีประเด็นประเด็นอะไรพูดมา อืม พิมพ์มา พูดมาแล้ว ประเด็นอะไร อืม อือฮึยืนหนึ่งสวัสดีจ้ะ วันนี้พี่รันมีธุระ อืม พี่รันต้องรีบไป อืม รีบขึ้นรีบคุย ประเด็น โอ้โห ประเด็นที่ ประเทศฟินแลนด์ตอนนี้หกโมงเช้าจ้าหกโมงเย็น อ่าหกหกหกโมง เมวิ อ่า ประเทศฟินแลนด์นี่หกโมง น่าจะเป็นหก หกโมงหกโมงเย็นนะพี่รันว่า ป้าพรสวัสดีจ้ะเลิฟเลิฟจัดสายที่หนึ่งมาเร็วมาเร็ว คนเหนือชอบอุ๋งอิ๋งสวัสดีจ้ะสิบเอ็ดโมงห้านาทีอ่าทุกทีพี่รันจะขึ้นเที่ยงไงวันนี้ขึ้นไวหน่อยอืมเพราะ ตื่นไวไม่ใช่อะไรหรอก ตื่นไวมีธุระด้วยพี่บุญช่วยสวัสดีจ้ะเอาเข้ามาก่อนเข้ามาคุยกัน มามาคุยมาคุยแล้วก็ มาพูดอ่าคุยทุกประเด็นคุยเรื่องหนังลูกสาวเราด้วยพี่บุญช่วยพี่บุญช่วยมีประเด็น มีประเด็นอะไร น้องสราวุธคือไม่จำเป็นเราก็อย่าพูดถึงคนอื่นนะเรามา มาคุยเรื่องลูกสาวเราแต่มันก็คุยได้คุยได้ติเพื่อก่อพี่บัวลี พี่สิทธิชัย น้องสราวุธมีประเด็นพี่บุญช่วยอ่ะประเด็นอะไรอืม ใครอยากพูดอะไรก็พูดได้นะช่องพี่รันนะเออพิมพ์ได้พูดได้แต่ อย่าให้อย่าให้เข้าข้อกฎหมายอ่า อย่าให้เข้าข้อกฎหมายนะอืม save ตัวเองด้วย บางทีเราบางทีเราอาจจะไปหลงกลพวกที่มันหิวเงินน่ะอืมเข้าใจบ่อืม โอ้อีหลาถูกดึงน่ะพี่รันว่าไม่ต้องไปซีเรียสอันนั้นคือคนเขารักลูกสาวเรา คนที่ดึงอะนะก็คนมันไม่ได้มารุมมาต้อมนี่ใช่ไหมพี่รันไปเห็นคลิปแล้วล่ะอีหลาถูกดึงเกือบตกเวที เอ่อคนเมา เออเขาเมาแล้วคนแก่ด้วย พี่ดิยสิทธิ์ขอบคุณปรีดาประเด็นช่อง ประเด็นนี้ช่องนี้ยืนหนึ่งอ่าถูกต้องช่องนี้ยืนหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วค่ะหัวชนฝานะประเด็นประเด็นที่คนแก่เอ่อถูกมาอ่าพี่รันว่าตอนที่ถ้าจะน่าจะให้มีประเด็นคือคนที่มันอยู่หน้าห้านมารุมมาตุ้มที่เราไม่เห็นตัวมันอะที่เราไม่เห็นตัวมันอะนั่นน่ามันมันน่าเป็นประเด็นแต่คนที่เราเห็นตัวมันเนี่ยไม่น่าเป็นประเด็นแล้วคนที่ไปจับมือลูกสาวเราเขาบอกว่าบ่บ่ทำ บ่บ่คิดทำปานใดดอกบ่บ่ทำเขาบอกเขาพูดว่าอะไรนะ ไม่ทำถึงไม่ทำปานใดดอกไม่คิดทำปานใดดอกคือว่าไม่กระชากให้ตกเวทีหรอกเพียงแต่รักมากก็จับก็จับจับแล้วก็ไม่ไปแล้วเขาเมาด้วยไงคนเมาด้วยคือเขายืนไม่อยู่เออเขาพยุงตัวเองไม่อยู่เพราะเขาจับลูกสาวเราแล้วมันเหมือนกับว่าเขากระชากเข้าใจไหม ถ้าเราเป็นสายพลังบวกถ้าเราคิดดีนะแต่ไปเห็นเขาไม่ได้เจตนา เห็นดูแล้วล่ะดูเขาแล้วล่ะเขาไม่ได้เจตนา ดูคนนี้นะแต่คนที่ไปหยิกมือลูกสาวเราจับแล้วก็หยิกนั่นน่ะนั่นน่ะมันเจตนาแน่นอนจับแล้วก็หยิก พี่รันต้องซื้อหนังให้บอสยัง พี่รันต้องซื้อตั้งชื่อหนังให้บอสหรือยังโอ้ย ยังจับเออเว็บป้าพี่บุญช่วยประเด็นช่องนี้พ่อโจยืนหนึ่งอุ๋งอิงยืนหนึ่งถูกต้องจ้ะ นะแล้วก็ประเด็นที่ลูกสาวเราโดนหยิกพ่อโจโดนหยิกมือแล้วก็เลือดไหลซิบๆนั่นนั่นน่ะคือเขาตั้งใจ อันนั้นคือเขาตั้งใจแล้วเขามาแบบ เขามาแบบมารุมมาต้อมมาแบบคนเยอะๆแต่เมื่อเมื่อวานนี้ที่คุณลุงที่เขาไปถ่ายตอนลูกสาวเราเซตซาวน่ะเขาเมา มาจุ้มบางพี่สวัสดีจ้ะ เขาเมา ขอบคุณกับน้องที อ่า ขอบคุณนะคะ พี่ประสิทธิ์ขอบคุณมากจ้ะ เขาเมา พอเขาเมาแล้วเขาก็จับ จับลูกสาวเรา แล้วก็ไม่มีอะไรพยุง คนเมาอ่ะ <chuckles> ขอจับมือหน่อย <chuckles> อุ้งอิง พ่อขอจับมือหน่อย มาขอมือ ขอจับมือนำแน่ เออ เมาสะเอะสะเอะไป แล้วจะล้มแหละไม่ล้มแหละมือก็ไม่ได้จับอะไร มือก็ทิ้ง มือเขาทิ้งแล้วนะ ก็ไปจับลูกสาวเรา ไอ้ช่วงจังหวะที่เขา เออ มันคงจะยืนไม่อยู่อ่ะ มันก็เหมือนว่า เออ มันเหมือนว่ากระชาก คือเอาลูกสาวเราเป็น เป็น เป็นเสาหลักในการพยุงตัวเอง อันนี้ความคิดของพี่รันนะ เพราะเราไปเห็นแล้วว่า ไปดูแล้วมันไม่ได้เจตนา อืม เพราะเขาเมา เขาไปจับลูกสาวเรา แล้วคนแก่ด้วย แก่คนแก่ดื่ม ดื่มขนาดนั้น พี่รันกลับสงสารน่ะ เข้าใจไหม เออ พี่รันกลับสงสารว่า เออ ทำไมชีวิตคนชนบททำไมถึงต้องคนเฒ่าคนแก่